เพราะมันผิด การองค์ประกอบทางเคมีพูดง่ายๆปัญหาโลกร้อนทำให้หลายคนบอกเอ๊ะเมื่อก่อนมันมีปลาดีกินนะทำไมมันไม่มีแล้วตอนสี่ขีดศูนย์หนึ่ง ไร่นาเสื่อมโทรมป่าไม้เสื่อมโทรมมาเป็นที่ปัจจุบันนี้คอยมา ยี่สิบสามสิบ ปียังไม่ได้กรรมสิทธิ์ เพื่อไทยเสนอเอาสามการคือเบอร์เก้า สุดท้ายของสุดท้าย พรรคเพื่อไทยต้องเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เหมือนกับทุกพรรค เสนอได้ไม่เกินสามชื่อ
น้องระบบกูไหมครับ วันนี้ลำบากใช่ไหม อยากจนใช่ไหม คนจนเวลาจนแล้วเป็นเพื่อมัน ยังรักษาอยู่ไหมครับ ยังใช้ไหม ต่อไปเป็นสามสิบบาทโดย เอ ไอ ดีไหมครับ มันรวมข้อมูลป่วยแค่ สองปี พี่น้องสองปีกว่าๆรัฐบาลเพื่อไทยก็เคยเป็นรัฐบาล แล้วเป็นพื้นยี่สิบปีองค์การสหประชาชาติยังชมเชยว่าเราเป็นนโยบายที่ดี กองทุนหมู่บ้านก็จะเอาที่ไหนเช็คมึงว่าหมู่บ้านนี้ทุกคนเก้าล้านทุกวันเดือนหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบคนปีนึงสามพันสองร้อยสี่สิบคนดีไหมครับ
ลูกหลานคนใต้นะครับ ครึ่งหนึ่งของเลือดผมเป็นคนใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องและแน่นอนว่าครั้งนี้เรายินดีที่จะดูแลคนใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณโกลัตนะครับเขตหนึ่งโกลัตผู้กลางนะครับเบอร์สามฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับและวันนี้ทราบมาว่าทั้งสี่เขตของตรังก็อยู่ที่นี่นะครับผมเขตสองนะครับครูปรีชายอดยิ่งเบอร์ห้านะครับเขตสามทวีจันฝากเบอร์สี่นะครับแล้วก็เขตสี่ อานัชชาผู้ทองนะครับเบอร์สามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผม ลูกหลานคนใต้ขอฝากทั้งสี่เขตนะครับของตรังให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณวันนี้โกลัตด้วยนะครับเบอร์สามนะครับจุดเจ็ดศูนย์บาทนี่คือสิ่งที่เราจะทำให้พร้อมให้ชาวตรังทันทีครับ พี่น้องครับนอกจากนี้เรื่องเกี่ยวกับความหวังของคนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร พี่น้องครับชาวตรังเรามีเรื่องเกี่ยวกับยางเรื่องเกี่ยวกับปาล์มแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับประมงปัจจุบันราคายางลดลงอย่างน่าใจหายพี่น้องครับและแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะทำก่อนก็คือการประกันกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และแน่นอนครับนอก
นี่ผมบอกว่าเป็นเงินล้าน แจกคนล้านคนล้านคนล้านแจกเก้าคนต่อวัน นี่ออกมาแล้ว ว่าเอาเงินไปใช้เพื่อประโยชน์ล้านคนล้านคนล้านก็ชาวบ้านได้เบี้ยคนล้านนั่นแหละ แล้วไม่ดีว่าที่ชาวบ้านไม่ได้สักคนหนึ่งเลย นี่แจกคนล้านอย่างน้อยที่สุดเก้าคนได้คนล้าน จ่ายเบี้ยปีหนึ่งอะ จ่ายเบี้ยปีหนึ่งสามสิบสองล้าน ตั้งปีจ่ายสามสิบสองล้าน แต่พรรคเนวินอนุมัติสี่พันล้านวันเดียวนี่ครับ ซึ่งนี่อยู่กันที่ชาวเกษตรกรมาเรา ส่วนยาง ส่วนยางตัวนี้ราคายางตกหัวได้ครับเพราะการบริหารการจัดการ เรื่องของการตลาดมันก็ยังไม่ได้ดี เมื่อการบริหารการจัดการเรื่องการตลาดไม่ได้ดีราคายางก็ตก ซึ่งนี่เดี๋ยวใจผมหนังเล่นกับโคราชว่าโคราช เต็มชู้ไหมนี่แกว่าแกชู้ แล้วเต็มชู้คนนี้ก็ไม่รู้มันบื้อกันบ้า ไอ้กวางนู้ก็จดถือไอ้กวางนี้ก็พันไอ้กวางนู้ก็ห้าร้อยไอ้กวางนี้ก็พันห้า ไม่รู้สู้หรือ ขอรับเบอร์ไร ขอรับบัตรสีแก้วเบอร์ อ๋อเพลงมา อ๋อ ขอทุกท่านกระทานโดยขอฝากขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนเรา
ครอบครัวเขาดูแลสมาชิกเขาได้ หลักคิดคืออย่างนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยเนี่ยเคยอยู่บนสาขา คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย